ตอนที่ 2 เสียงครางในม่านหมอก รุ่งเช้า พงษ์ตื่นขึ้นมาในหมอกหนาทึบ เสียงนกร้องเงียบงันจนน่าประหลาด เสียงเดียวที่เขาได้ยิน คือเสียงครางเบาๆ ลอยมากับลม เขาคิดว่ามีคนเจ็บ จึงรีบเดินตามเสียงไป จนเจอกอไม้ไผ่โค้งงอคล้ายถูกดัด กับรอยเท้าใหญ่เกินกว่ามนุษย์ ที่ลึกลงในดินชื้นอย่างผิดธรรมชาติ เสียงนั้นพาเขาไปยังแอ่งน้ำเล็กๆ ใต้โขดหิน ที่มีคราบเลือดจางๆ อยู่ และขนนุ่มสีดำยาวเส้นหนึ่งพันติดอยู่กับหนามพืช เขาเก็บขนนั้นใส่กระเป๋า แต่ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังขึ้นช้าๆ เมื่อหันกลับไป เขาเห็นเงาสูงใหญ่มนๆ กำลังก้าวผ่านม่านหมอกอย่างช้าๆ เสียงหายใจดังหึมๆ เหมือนสัตว์ใหญ่และมนุษย์ผสมกัน พงษ์หลบลงใต้พุ่มไม้ ใจเต้นระรัว หวังให้สิ่งนั้นผ่านไป แต่สิ่งที่มันทำกลับน่ากลัวกว่านั้น มันหยุดเดินและหันหน้ามาทางเขา ติดตามตอนต่อไป ตำนานเงาบรรทัด